หุ้นไทยวันนี้ปรับตัวลดลงมาอยู่พอสมควรนะครับคำถามหลังจากนี้เนี่ยคือตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วเราเองควรจะลงทุนกันอย่างไร เมื่อดัชนีมาป้วนเปี้ยนแถวๆประมาณ 1,400 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุยกันกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมจากบล.เอเชีย พลัสอยู่ในสายครับสวัสดีพี่เทิดนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยจากที่ก่อนหน้านี้ก็แข็งแกร่งพอสมควรนะครับบทจะปรับลงก็ลงมาอยู่เร็วเหมือนกันนะครับวันนี้ลงมาหลุด 1,400 ไปนิดๆนะครับเรามองตลาดหุ้นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆถ้ามองสาเหตุของการปรับตัวลดลงวันนี้เนี่ยผมมองว่ามันไล่มาจากเรื่องของผลการประชุม BOJ นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยตามเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเพิ่มนโยบายที่อัดฉีดเม็ดเงินผ่านการซื้อตราสารต่างๆเนี่ยมากขึ้นตามที่คาดนะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสัญญาณตั้งแต่ภาคเช้าแล้วครับที่เห็นตัว future นะครับของนิกเกอินะครับแล้วก็ดาวโจนส์ future เนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับหลังจากนั้นพอเปิดมาเนี่ย
ครับ
ตลาดก็ปรับตัวลดลงนะครับซึ่งผมมองว่าลักษณะการปรับลงแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความตื่นกลัวแล้วก็เป็น sentiment อันหนึ่งที่เข้ามารบกวนนะครับแล้วก็ถ้ามามองกันในเชิงตัวพื้นฐานเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้เห็นอะไรที่มันเป็นเหตุหนักถึงขนาดที่ต้องปรับลงมาแรงๆมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเป็นเรื่องของการลักษณะตื่นตกใจแล้วก็เทขายออกมาซึ่งคงจะทำให้หุ้นปรับตัวลดลงเร็วๆเนี่ยในช่วงเวลาสั้นแต่สุดท้ายผมเชื่อว่าสามารถที่จะดีดตัวกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าฮะ อืมครับเรา ยังชอบหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับเวลาแบบนี้
ครับคือถ้าจะมองหุ้นนะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อราคาลงมาแล้วนะครับผมมองว่าโอกาสในการซื้อลงทุนเนี่ยมันก็เปิดขึ้นมาหลายตัวนะครับแต่ว่าตัวที่เราให้ความสนใจมากเป็นพิเศษช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่เกี่ยวเนื่องกับ
ครับ
commodity หน่อยนะครับเพราะว่า
อืม
ราคา commodity หลายตัวเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับตัวอย่างนะครับอย่างเช่นตัวผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองนะครับเราก็เห็นว่าช่วงเวลาประมาณ2สัปดาห์เศษๆเกือบ3สัปดาห์เนี่ย
อ่าฮะ อืม ครับ
ราคาถั่วเหลืองขึ้นมามากกว่า 20% นะครับซึ่งตัวนี้ไม่เกิดจากตัว supply ซึ่งก็ถูกคาดหมายว่า
ครับ
มันจะลดลงจากภาวะภัยแล้งในบราซิลนะครับตรงนี้เนี่ย
อ่า
มันก็เลยทำให้ราคาเม็ดถั่วขึ้นมานะครับทีนี้ TVO เองเนี่ยเป็นคนที่ซื้อเม็ดถั่วนะครับแล้วเม็ดถั่วเนี่ยมาสกัดแยกเป็นกากถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองนะครับเพราะฉะนั้น เวลาราคาถั่วขึ้นปุ๊บเนี่ยราคากากมันก็ขยับขึ้นตามมาด้วยแล้วทีนี้บริษัทก็มีสต็อกที่เป็นเม็ดถั่วเนี่ยซึ่งเป็นต้นทุนเก่าค้างอยู่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ขับทำให้ตัว spread margin มันกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีอีกเหตุผลหนึ่งในเรื่องของตัว dividend yield ที่สูงนะครับเพราะว่าราคาแถวนี้ก็ยังให้ yield อยู่ประมาณสัก 7.5% นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของหุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับอีกตัวหนึ่งผมคิดว่าอาจจะเริ่มลืมกันไปแล้วนะครับอย่างเช่นตัว
อืม ครับ
Tasco นะครับก็คือเราเห็นว่า
อ่าฮะ
ราคาหุ้นเนี่ยลงมาจากจุด peak นะฮะประมาณ
ครับ
40%
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราไปดู earning ที่ถูกคาดหมายว่าจะลงเนี่ยมันลงน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็คิดว่าฐานกำไรในปี
ครับ
59 เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงใกล้เคียงกับปี 58 ซึ่งเป็นปีที่ถือว่าเป็นปีทองนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเขามีการขยาย
อือฮึ
capacity นะครับในส่วนของโรงกลั่นที่มาเล
ครับ
นะครับมีการซื้อกิจการเพิ่มในเวียดนาม
ครับ
ในอินโดนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวภาษีนะครับก็คือว่ากิจการที่มีธุรกิจอยู่หลายประเทศเนี่ยถ้ามี head office อยู่ในบ้านเรานะครับสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้บางส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบพวกนี้นะครับมันทำให้กำไรเนี่ยไม่ได้ลงไปเยอะนะครับทีนี้ราคาลงมา
อ่าฮะ อืมอืมอืม ครับ ครับ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า earning ไม่ลงเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้ valuation มันกลายเป็นถูกไปนะครับแล้วก็มีหุ้นแบบนี้ที่น่าสนใจนะครับ
อ๋อ ครับ เรามองกำไรตัวทัสโก้ไว้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ถ้ามองกำไรเนี่ยก็คิดว่าประมาณการที่นักวิเคราะห์ทำไว้เนี่ยน่าจะใกล้ๆ 5,000 ล้านบาท นะครับก็ถือว่าใช่ครับของในปี
อ๋อปีนี้เหรอครับ อืมครับ
59นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาเลย
ครับ
นะครับ
คือปีที่แล้วที่เขาได้ผลดีมากๆเนี่ยจากราคาน้ำมันที่ลงมาจนต้นทุนถูกแล้วปีนี้มันจะไม่กังวลว่ามันจะกลับกันเหรอครับ
ออกก็สลับกันนิดนึงครับในการตัวที่ขับเคลื่อนกำไรนะครับปีที่แล้วเนี่ยตัวที่ขับเคลื่อนเนี่ยมันมาจากเรื่องของตัว
อ่าฮะ มาจิ้น
spread ที่มันดีขึ้น spread ที่ดีขึ้นก็เป็นเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ย
เออครับผม ครับ
มันลดลงนะครับเพราะราคาน้ำมันลดลงแต่ว่า
ครับ
demand ของตัวยางเนี่ยมันยังสูงอยู่นะครับเมื่อ demand สูงนะครับแต่ว่า
อ่าฮะ
ตัวราคาต้นทุนลดลงแต่ราคาขายไม่ลงเนี่ย
ครับ ครับ
spread มันก็เลยกว้างขึ้นนะครับแต่ปีนี้เนี่ยตัว
อืม
spread หรือ margin มันคงจะต่ำลงนะครับแต่ว่าถ้าไปมองตัวขับเคลื่อนเนี่ยผมว่ามันถูกขับเคลื่อนด้วยตัว
ครับ วอลลุ่ม
volume ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพการทำกำไรในส่วนของ
อ๋อ
การประหยัดต้นทุนนะครับแล้วก็ตัวภาษีเนี่ยมันเข้ามาเป็นตัวชดเชยนะครับมันก็เลยทำให้เห็นภาพตัว
ครับ อืม อืม
earning ที่ยังอยู่ระดับสูงได้อยู่ครับ
เออหลายคนติดอยู่ก็ยังพอลุ้นได้
ใช่ครับอันนี้นะครับผมมองว่าก็ยังเป็นความหวังที่ดีอยู่แล้วราคาเนี่ยผมมองว่ามันลงมาอยู่ในฐานข้างล่างเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะนานมากแล้ว
ครับ
ครับก็คิดว่า downside เนี่ยมันน่าจะจำกัดมากๆนะครับแล้วก็พอซื้อตรงนี้ผมว่าโอกาสที่จะปรับลงไปมากกว่านี้มันน้อยมากๆแล้ว
อ่าฮะ อืมครับถามหุ้นฮอตฮอตบ้างอย่างช่วงนี้แล้วลงทุนซูเปอร์กันเยอะเลย
ครับ
<laughs> พี่เทิดมองยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆซูเปอร์ก็คงอยู่บนความคาดหวังนะครับว่าการ จับฉลากของโซล่าภาคราชการนะครับหรือว่าของภาคสหกรณ์เนี่ยเขาก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้ตามตรงนี้เนี่ยประเด็นมันก็น่าจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนตัวราคาได้นะครับแล้วก็จริงๆถ้าดูตัวราคานะครับก็เราก็เห็นว่า
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ย่อตัวลงมาเนี่ยอยู่ในกรอบต่ำเนี่ยนานมากพอสมควรนะครับพอมีประเด็นข่าวนี้เข้ามาก็ถูกขับเคลื่อนเข้าไปนะครับแต่ว่ามูลค่าพื้นฐานเนี่ยเอเชียพลัสยังไม่ได้เข้าไปทำการวิเคราะห์นะครับว่าเป็นเท่าไหร่
ครับ ครับ อือฮะ ครับ ครับ
นะครับ
Big Cap ช่วงนี้เราแนะนำยังไงครับเลี่ยงๆไปก่อนไหมฮะหรือว่ายังไงดี
ครับ Big Cap ผมมองว่าคงต้อง selective เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าจะดูตัวขับเคลื่อน Big Cap ได้ตอนนี้เนี่ย องค์ประกอบหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของตัว earning นะครับซึ่งไตรมาสหนึ่งที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับกลุ่มแบงค์เนี่ยคงเป็นอะไรที่ยังไม่เห็นแรงขับเคลื่อนในการที่จะปรับตัวขึ้นนะครับถ้าจะมามองเนี่ยผมกลับมาเริ่มมองที่หุ้นพวก
ครับ
ICT นะครับหรือว่า หุ้นในกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับอย่างปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยประกาศ
อ่าฮะ
earning ออกมาผมก็คิดว่าดีกว่าที่หลายๆคนคิดนะครับแล้วก็น่าจะเห็นการปรับประมาณการขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
choice หนึ่งนะครับแล้วส่วนตัวสื่อสารนะครับอาจจะมองไปที่ Advance หรือว่า InTouch มากขึ้นเพราะผมมองว่า story ที่อะไรเป็นอะไรที่มันแบบแย่ๆเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วนะครับเรื่องการประมูล
อืม
4G นะครับคลื่น900เนี่ย
ครับ ครับ
ผมมองว่า แย่สุดนะครับผมไม่คิดว่าราคาที่ Advance ต้องจ่ายเนี่ยมันจะสูงกว่าราคาที่ตัว Jasmine ทิ้งใบอนุญาตไป
อือฮึ ครับ
มากนักนะครับเพราะฉะนั้นมันพอที่จะทำให้มองเห็นได้ว่า
ครับ
กรอบที่เป็น downside เนี่ยมันจำกัดมากแล้วนะครับแล้วราคาตรงนี้พอปรับประมาณการทุกอย่างลงเนี่ย
อ๋อ ครับ
dividend yield ยัง 6.5% อยู่ นะครับ
อืมอืมก็คือตอนนี้ตลาดคิดว่าน่าจะเป็น Advance ที่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูคนที่เข้าประมูลเนี่ย
ครับ
DTAC ก็ไม่เข้า
อืม
นะครับแล้วจัสมินก็ประกาศสละสิทธิ์ก็ไม่ใช่ถูกตัดสิทธิ์ในการประมูล
อ่า แบ็คลิสไปแล้วอ่า
นะครับก็จะเหลือแค่ True แล้วก็ Advance นะครับทีนี้ตัว
ครับ
True เองเนี่ยถ้ามองแล้วก็จำกัดเรื่องการเงินเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามีเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าใบอนุญาตที่ได้ไปล็อตแรกเนี่ยก็ 70,000 กว่าล้านแล้วนะครับ
ครับครับ อืม ใช่
ถ้าสมมุติจะต้องจ่ายอีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินรวมทั้งหมด 150,000 ล้านเพื่อแลกกับคลื่น900ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำให้เกิด
อืม ครับ
return ที่ดีได้ในระยะยาว
อืมอืมอืม
นะครับเพราะนั้นก็โอกาสผมมองว่ามันตกอยู่กับที่ Advance เนี่ย
ก็น่าจะ Advance เนี่ยแหละ
น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ
ครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เทิดมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ